เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่สู่เกม CitiesSkylines กับเมืองหิมะนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับของเราจะไม่มีบ้านเลยนะครับอยู่กลางหุบเขานั่นเองนะซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้ไม่มีเมืองเลยนะครับว้าวแล้วก็ไม่มีน้ำด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยน้ำอยู่นี่นี่หว่าเฮ้ย มีเรือของ ชิปปิ้งนะท่านผู้ชม ขนส่งสินค้านะครับตรงนี้ เนี่ยยังมีน้ำอยู่นะ เฮ้ยดีเหมือนกันเนี่ยตามมาสำรวจทรัพยากรปลาดูก่อนนะครับว่ามีปลาอะไรบ้างนะอุ้ยมีแซลมอนนะครับแล้วก็แอนโชวีเต็มไปหมดเลยนะจ๊ะเฮ้ยตัวนี้แซลมอนหมดเลยอะดูดิแซลมอนแล้วก็แอนโชวีนะครับเฮ้ยผมคิดว่าแซลมอนมันน่าจะโอเคนะเราน่าจะล่าแซลมอนได้นะครับแต่ทำไมพื้นที่มันน้อยจังเลยอะเนี่ยแซลมอนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยหาทางแล้วกันตอนนี้เรามีทรัพยากรปลานะครับก็คือจะมีปลาแซลมอนเต็มพื้นที่เลยแล้วก็เราก็จะมีพื้นที่สีเหลืองนี้ครับคือจะเป็นพื้นที่แข่งการเกษตรซึ่งจะทำการเกษตรได้อย่างไรเพราะว่าเราอยู่ในที่หนาวใช่ไหมเราก็ต้องหาทางนะท่านผู้ชมเพราะว่าน่าจะเป็นแหล่งอาหารของเราเลยแหละ เอาละพระเจ้าประทานพรนะครับให้พื้นที่อย่างนี้มีการทำเกษตรได้เราก็จะจัดไปนะเอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็สร้างถนนประมาณนี้แหละ ตรงนี้เราเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านคนละกัน อาชีพ ผมขอจัดทรงก่อนนะเอาเป็นแบบว่า สี่เหลี่ยมไปก่อนนี่อันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันไม่เท่ากันแล้วตรงนี้มันเท่ากันได้ไง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จึ๊บ มานี่เลย โอเคเดี๋ยวก่อนนะผมต้องสร้างที่เก็บสินค้าก่อนท่านผู้ชม ก็จะเป็น warehouse แล้วนั่นเองนะครับซึ่งอ๋อตรงนี้ทางไม่ smooth นี่หว่า ตรงนี้แล้วกันนะ นี่จะเป็นทางที่เราต้องเก็บสินค้านะครับซึ่งเราใช้เป็นทางบรรทุกแล้วกันนะ โอเค ตรงนี้แล้วกันนะ ตรงนี้นะครับผมก็ จะสร้างเป็น warehouse นั่นเองซึ่งคลังขนาดกลางครับน่าจะเหมาะแล้ววิใหญ่ไปนะเอาเป็นคลังขนาดนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ 16,000 ดอลนะครับโอเคลงทุนสร้างไปสร้างทำไมล่ะพี่ยังไม่มีผลิตภัณฑ์เลยสร้างนะครับเพราะว่าเราสามารถ import ได้นะครับเราจะเก็บเป็นพวก อุตสาหกรรมทั่วไปนะครับซึ่งมันจะเป็นอุตสาหกรรมที่ มันจะเป็นสินค้าที่แบบว่าเอาไปส่งตามร้านค้าเล็กๆได้นะครับซึ่งเราจะใช้แบบนี้แต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะส่งให้เราหรือเปล่านะครับเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับจากเมืองนี้คือเล่นแนว survival เลยละกันเนาะทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็จะลงทุน ผลิตน้ำได้ประมาณ 12,000 นะครับเฮ้ย 100,000 สิ 12,000 บ้าอะไรเรา ชืบโอเคก็ต้องมีไฟฟ้าให้เขานะ ต่อท่อก่อนที่คนจะมาอยู่นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าพื้นที่มันค่อนข้างที่จะทุรกันดารนะ แล้วก็มันจะต้องแบบมีรถกวาดถนนด้วยเพราะว่าตรงนี้มันจะแบบว่า เหมือนกับถนนมันเสื่อมไงแล้วก็แบบว่ารถมันจะอาจจะขับกันช้านะครับ ในการโลจิสติกเราก็อาจจะไม่ดีเราก็ต้องแบบว่าคอยมากวาดถนนด้วยประมาณนี้เลย นี่ต่อสายเลยจ้า ชืบน่าจะพอนะครับ โอเคไฟฟ้ามายังดูสิ น้ำมาแล้วครับทุกคน ถึงหรือยังเอ่ยต้องการน้ำน้ำน่าจะได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องมีที่บำบัดน้ำนี่นะทุกคน บำบัดน้ำนะเราจะตั้งไว้ตรงแถวนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้สร้างได้ไหมเอ่ยมันตัดกันไม่ได้คุณผู้ชม ข้ามมันนี้แล้วกัน โอเคตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม ชืบ เอาละตรงนี้ก็จะเป็นที่วางน้ำเสียนะขนาดเล็กเนาะ นี่พอดีเลย โอเค อ่ะเราวางทุกอย่างให้พร้อมก่อนนะครับก่อนที่จะให้คนมาอยู่แถวนี้เนาะ ตรงนี้ขอใส่เป็นต้นไม้แล้วกันนะครับ ต้นไม้ผุดขึ้นมาหน่อย นี่มาเลย ต้นไม้ก็จะเป็นหิมะเกาะนะครับทุกคนตอนนี้มันคือแบบฤดูหนาวทุกแบบว่าต้องบอกอย่างนี้ เป็นฤดูหนาวที่แบบว่าตลอดทั้งปีเลยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็ต่อทางนี้นะครับเอาละก็ที่วางน้ำเสียนะครับ ตอนนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาวางบ้านก่อนแล้วกัน อ่ะนี่ปึ๊บปึ๊บ มาอยู่กันได้เลย โอเค มันจะ import เข้ามาหรือเปล่านะครับต้องลองมาลุ้นกันผมคิดว่าน่าจะ import ได้อยู่นะ เป็นการนำเข้านะครับสินค้าก็คือผลิตภัณฑ์จากพื้นที่อุตสาหกรรมทั่วไปเนาะ เฮ้ยแล้วมันมีอย่างอื่นไหมแร่อย่างเงี้ย ไม่มีเลยไม่มั่นใจนะว่ามันจะ อันนี้ไงสามารถนำเข้าได้นะครับแล้วก็ส่งออกได้ เดี๋ยวเราก็สามารถที่จะนำเข้าได้ก็คือเดี๋ยวพอไปแบบว่ามันอันเนี้ยแล้วก็ปรับเติมให้เต็มนะครับเรียบร้อย ดูซิบ้านเริ่มเฮ้ยบ้านขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยเอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาละ ถังขยะนะทุกคนก็จะเป็น รีไซเคิลนะครับตรงนี้เดี๋ยวเป็นศูนย์อันนี้เลยแล้วกันนะ นี่ตรงนี้เป็นศูนย์ขยะนะครับ โอเค นอกจากศูนย์ขยะก็ต้องมีที่กวาดอันนี้ด้วยผู้ชมกวาดหิมะ ซึ่งไอ้ตรงกวาดหิมะนี่เดี๋ยวก่อนนะมันอยู่ตรงไหนนะอ๋อมันอยู่ในโซนของถนนนะครับ นี่อันนี้ลานทิ้งหิมะนั่นเอง โหค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยไฟฟ้านะครับไม่เข้าพื้นที่ โอเคโอเคแป๊บนึงนะ อ่ะนี่คือลานทิ้งหิมะแล้วกันนะครับ โอเคโอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชม <laughs> ใหญ่จริงใหญ่จริง เอาละมา นี่ครับก็ต่อไปสั้นๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะแชร์กันไปเรื่อยๆเนาะนี่บ้านติดกันก็จะแชร์กันไป เฮ้ยมีบ้านเฮ้ยมันรถมาแล้วอ๋อรถขยะ <laughs> นึกว่ารถอะไร เอา ไฟฟ้ามาหรือยังนะดูสิ ไฟฟ้านี่ผลิตได้เยอะป่ะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ โอ้โห ปริมาณผลิตไฟฟ้าได้0 เมกะวัตต์ เดี๋ยวก่อนตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าเลยคุณผู้ชม เฮ้ยเป็นไปได้ไงนะ ใช้เป็นนี้แทนแล้วกันนะครับ กังหันลม 8,000 นะผลิตได้ประมาณ8 เมกะวัตต์นะสูงสุดแล้วน่าจะใช่นะครับ สัก4ต้น เราต้องใช้เป็นประโยชน์นะท่านผู้ชม ดูดิ โอเคต่อมานี่เลย นี่ เราก็ใช้พลังงานจากข้างบนนี้แล้วกันนะ อันนี้คือแบบมันไม่มีลมไงมันหมุนช้ามากได้แค่1 เมกะวัตต์ก็คือได้แค่ตรงนี้นะครับ โอ้รถเยอะมากคุณผู้ชมรถเริ่มมาแล้วนะนี่ไงนี่ไง เนี่ยทุกคนเราสั่งสินค้าจากนอกเมืองมานะครับเขากำลังมาส่งให้ที่ warehouse เรา เอาละก็จะเป็นอาหารสำหรับชาวเมืองนั่นเองนะครับ ตรงนี้แต่มันชะลอนะครับ เราจะไม่ให้มันชะลอนะก็คือเราต้องมาจัดการตรงนี้ก่อน เฮ้ยไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นลายเป็นเส้นเฮ้ยอันนี้แหละอันนี้แหละ ไม่ต้องรอนะครับรถผ่านได้เลย โอเค ติ๊กไปเลยจ้าอันนี้ เรียบร้อย ไปเลยเนี่ยมันจะไปเป็นแถวเลยมา เดี๋ยวผมค่อยมาแก้นะครับซึ่งตรงนี้ใช้ไปก่อน นี่ไงมันไปแล้วคุณผู้ชมไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้ามาทางนี้นะครับ โอ้ใช้ได้เลยคุณผู้ชม นี่เป็นทางเล็กๆนะครับ ดูดิหิมะเต็มเลย เอาละตอนนี้เงินเหลือประมาณเท่าไหร่ ติดลบ13องศานะคิดดู เฮ้ยผมคิดว่าต้องติดที่ให้น้ำร้อนเขาหรือเปล่าน้ำอุ่นปะ มันต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับซึ่งถ้าเขาอาบอย่างนี้คือตายแน่ๆเลยนะ มาที่ตรงนี้เลย น้ำร้อนนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็น 60,000 นี่เหรอเนี่ยค่อนข้างแพงเลยนะ อันนี้ใหญ่ไปนะครับ โหเดี๋ยวก่อน เป็น4อันเลยเหรอ ท่านผู้ชม เราจะต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งเส้นเลย เฮ้ยเราต้องเปลี่ยนนะ service เข้าไปหน่อยมันเย็นเกินครับมันติดลบเนาะเพราะว่าถ้าเขาอาบน้ำแบบนี้มันจะอาจจะตายได้นั่นเอง ใส่ไป โอเคตอนนี้หมู่บ้านเรามีน้ำร้อน service แล้วนะครับเปิดที่ทำน้ำร้อนได้ น้ำร้อนเข้าหรือยังไหนมาได้ไหมไหนมันต้องการอะไรมาเอาละทุกคน น้ำร้อนมาแล้ว ตอนนี้ก็โอ้โหนี่เราเก็บได้ประมาณ120แล้วนะครับ120ตันนะมันเต็ม250ตัน นี่อาหารก็อยู่ข้างในนี้เต็มเลยท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับโอ้โหมันตู้เป็นตู้เลยนะ ต่อจากนี้ก็คือทำการสร้าง ร้านค้านั่นเองนะครับ เอาละก็จะให้ทุกคนไปซื้อของได้นะ ร้านค้าผมจะตั้งไว้แถวนี้ดีไหมเฮ้ยน่าจะดีอยู่นะ เอาละท่านผู้ชม ก็ ตรงนี้ตรงมาเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางนะครับ ให้ข้ามมาได้ ชืบ ทำไมหินมันไม่หายนะดูดิ ลบก่อนลบก่อน ประมาณไหนดี ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หมู่บ้านเราต้องมีชีวิตรอดนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยนะครับ มาใครอยากมาลงทุนขายของก็มาได้นะครับตรงนี้ เปิดให้เช่าแล้วนะครับพื้นที่ เพราะว่าคนจะได้ไม่ต้องออกนอกเมืองนะครับไปซื้อของเข้าในบ้านเนาะเราจะมี service ตรงนี้เลย มาซื้อกันได้นะจ๊ะ ฉันรู้สึกว่าถนนไม่ตรงนะ ไม่ต้องห่วงนะอดีต ไม่ต้องกังวลอนาคตโหจะเต็มแล้วผู้ชม188แล้วเราต้องทำการแบบว่าส่งออกแล้วไม่ได้ส่งออกไปที่อื่นนะผมจะส่งออกไปที่ร้านค้านะครับตอนนี้ร้านค้าเรามาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวสร้างโรงเรียนให้เขานิดนึงนะ เป็นโรงเรียนมัธยมนะครับ10,000สร้างในนี้แล้วกัน แล้วก็พื้นที่ service นะก็จะเป็นพวกร้านเล่นต่างๆเนาะ อันนี้เป็นบลาซ่านะครับเราเอาเป็นพวกกีฬาได้ไหม snow นี่ไง เฮ้ยเรามี snow ให้เขาเล่นดีกว่านะผู้ชม ตั้งอยู่แถวในเมืองแล้วกันนะตรงนี้ครับในหมู่บ้านไม่ใช่ในหมู่บ้านสิแถวตรงที่เป็นร้านค้านะครับทุกคนจะได้เป็นจุดดึงดูดนะคนมาเที่ยวตรงนี้แล้วก็อาจจะซื้อของกลับบ้านได้นะครับ เราก็ใส่ต้นไม้เป็นสักหน่อย ตรงนี้ไฟฟ้าต้องเข้าเนาะเนี่ยมีคนมาเล่นแล้วดูดิ โอ้เดี๋ยวนะอันนี้มันไม่เข้านะเนี่ย สีเขียวอยู่ตัวสีเขียวอยู่อันเดียวนะ เรียบร้อย เฮ้ยรถเรามาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม รถเรามาแล้ว โชว์โอเค ท่อค่อนข้างที่จะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ นี่ไงรถนี่ไงมาแล้วทุกคนเห็นไหม เนี่ยเรามีสินค้าขายแล้วมีอาหารมีหนังสือมีทุกอย่างนะครับตอนนี้ แล้วก็ค่อยๆขยายไป ตอนนี้ชาวเมืองเรามีที่ซื้อของแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวต้องมีการผลิตสินค้าต่างๆของเราเองนะครับ เปิดพื้นที่อีกนะครับนี่ถ้าใครอยากมาลงทุนมาลงทุนเลย โอเคเฮ้ยตรงนี้มันว่างนะผม คิดว่าน่าจะมีบ้านอยู่ตรงนี้สักที่หนึ่ง ไม่ก็ร้านค้าผมเอาเป็นบ้านแล้วกัน เฮ้ยเราเป็นอพาร์ตเมนต์ดีกว่า ผมจับจองเป็นอพาร์ตเมนต์ตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าจะมาสร้างเมื่อไหร่นะ แล้วก็ข้างบนนี้นะครับจะเป็นโซนของการเกษตรนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็น อาหารที่สำหรับชาวเมืองเราได้นั่นเอง และอีรถด้วยนะ เป็นไงรถน้ำมันนี่หว่าอ๋อรถน้ำมันดิบมันจะมาส่งให้กับที่โรงน้ำอุ่นนะครับ ซึ่งมันต้องใช้น้ำมันในการดำเนินงานนั่นเองนะครับ มาส่งเลย เข้าไหมนั่นเข้าแล้วโอเคเราตอนนี้เรา import อะไรบ้างนะครับก็มีเรื่องอาหารต่างๆเนาะอุตสาหกรรมทั่วไปแล้วก็น้ำมันนะครับซึ่งน้ำมันเราใช้มาใช้ในตรงนี้เพราะเราไม่มีน้ำมันไง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ออกนี้เลยนะครับง่ายๆนะไม่ต้องไปวนนะ เฮ้ยตอนนี้คนเริ่มมาอยู่แล้วรู้สึกว่าตำรวจ นี่ต้องมาแล้วแหละ เฮ้ยสร้างสถานีตำรวจก่อน เฮ้ยไหนดีเฮ้ยตรงนี้พาเป็นมาแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม เริ่มมาทีละนิดทีละหน่อยแล้วโอเคดีมาก เฮ้ตรงนี้ผมอยากที่จริงอะผมอยากจะสร้างไว้ตรงหัวมุมนี้นะ แล้วเปลี่ยนได้ไหม เฮ้ยเราเปลี่ยนได้อยู่นะโอเคผมตั้งหัวมุมแล้วกันนะครับ ไปเลยจ้าตำรวจ ไปแล้วทุกคน หิมะเต็มไปหมดเลยอะแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกว่าจะไม่มีพายุหิมะเนาะ ตัวนี้นะครับทุกคนผมก็จะทำเป็น การเกษตรนะครับ การเกษตรแบบไหนเหรอ ก็เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้นะครับว่าการเกษตรแบบไหนก็คือจะเป็นเรือนกระจกนั่นเองนะครับ มันสามารถทำได้เนาะแล้วก็ปลูกกันในเรือนกระจกไงเราไม่ได้ปลูกข้างนอกนี่นะ แค่นี้พอนะครับ โอเค มาที่การเกษตรนะครับตรงนี้ สร้าง ที่ทำการนะครับ แล้วก็สร้างที่พักพนักงานสร้างแหล่งบำรุงนะครับ ค่อนข้างที่จะลงทุนเยอะนิดนึงนะแต่ว่าเราจะ สามารถปลูกพืชเรือนกระจกได้นั่นเองนะครับ ก็คือคุ้มแหละ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาเป็นกระจกแบบใหญ่นะครับ 3,000 มันใหญ่มากเลยนะเอาแบบเล็กๆก่อนแล้วกัน 1 2แล้วก็แบบใหม่นะครับ 3 4 สัก4ที่นะครับโอเคตรงนี้เป็นเรือน กระจกนะครับปลูกพืชปลูกผักนะครับ แล้วก็ส่งให้ชาวเมืองกินนั่นเองนะครับเราก็จะมีโซนขายของออร์แกนิกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขายแถวๆนี้แหละ แล้วก็จะมโนว่าเราเอาของจากตรงนี้มาขายนั่นเองเนาะเอาล่ะผู้ชม แล้วก็มาดูกันที่ โปรตีนนะครับพวกเนื้อต่างๆนะครับเราจะมีด้วย อันนี้ก็จะเป็นไซโลนะครับเก็บพืชผล ไซโลตั้งนี้ที่หนึ่ง แล้วก็มาที่ตรงนี้สิ ตรงนี้ท่านผู้ชมเลี้ยงสัตว์ได้นะครับสัตว์น่าจะไม่ตายนะอยู่ในพื้นที่แบบนี้ เดี๋ยวผมต้องขยายวงกว้างนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เอาละก็วางเลยจ้า สัก3ที่แล้วกันเนาะ นี่ต้องรอสัตว์มาส่งนะครับซึ่งเราจะเลี้ยงอะไรดีท่านผู้ชมเลี้ยงแกะนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาขนแกะมาทำเป็น พวกเสื้อผ้านั่นเองนะครับแล้วก็มีวัว ธรรมดาเนาะ นี่ แล้วตัวนี้ผมก็จะสร้างเป็น ต้นไม้นะครับทุกคน ปิดไว้โอเค ให้มีต้นไม้บังนิดนึงตอนนี้นะครับมันก็เริ่มที่จะปลูกพืชแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมเราก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับผลผลิตต่างๆก็ตอนนี้10 ตันแล้วนะครับมันเต็ม50 ตันนั่นเอง เฮ้ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็เราก็จะมีโรงอันนี้นะครับไม่ใช่สิก็จะเป็น อันนี้ที่เก็บสินค้านะทุกคน ผมตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไฟฟ้าก็ถึงอยู่ดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสินค้าของเจ้าเกษตรนะทุกคน เราจะแบ่งโซนไว้เนาะ โอเคครับเก็บเฉพาะเกษตรอย่างเดียวนะ เกษตร มีแป้งนะครับทุกคน นี่เกษตรทุกคน ทุกอย่างของเกี่ยวกับการเกษตรก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับอพาร์ตเมนต์เราก็ผุดขึ้นมาเรียบร้อยนะท่านผู้ชม นี่สามารถมาอยู่กันได้นะครับ เฮ้ยเมืองเราเริ่มที่จะขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้ว ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ตังค์เหลือ 450,000 นั่นเอง โอ้โหยังไม่มาส่งเหรอเนี่ยเราต้องการวัวนะครับจากกรมปศุสัตว์ของที่อื่นเนาะเอามาส่งให้ที่เรานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ เอามาหามาเองได้ไงต้องซื้อเขามาเลี้ยงต่ออีกทีนะครับเราก็จะได้เป็นเนื้อเดี๋ยวเราดูก่อนสิว่ามันมาหรือยังเฮ้ยมาแล้วนี่ไงคันนี้ท่านผู้ชมนี่นะครับ มาแล้วนี่เป็นไซโลนี่หว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องเป็นรถบรรทุกใหญ่ๆสิ เราส่องกันนะว่ามีไหม ไม่มีมาส่งเลยนะครับต้องรอสักหน่อยนะสงสัยมาไกลแล้วรถติดด้วยแหละ รถที่มันขนสัตว์อะยังไม่มาเลยท่านผู้ชม ดูดิ โอ้โหส่วนใหญ่มีแต่รถอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยจะเป็นไซโลนะ เขาก็จะไปเก็บของใส่ในไซโลนั่นนะ ต้องรอสักระยะครับตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะรีบเลี้ยงสัตว์อยู่นะ อยากได้โปรตีนให้กับชาวเมืองกินนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีแค่ผักอย่างเดียวแล้วก็ import จากที่อื่นมา ไม่เป็นไรรอก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวมันก็มาถึงอยู่ดีนะครับไม่ต้องรีบ ตอนนี้ประชากร436คนนะครับติดลบ22องศานะโหมันจะหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนมันเย็นเฉียบเลยนะครับ เดี๋ยวส่องประชากรสิใส่เสื้อกันหนาวบ้างปะเนี่ยเฮ้ยมันใส่เสื้อกันหนาวด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม ดูดิเสื้อแขนยาวขายาวนะครับเห็นป่ะทุกคนเลย นี่นะครับใส่หมวกด้วย ค่อนข้างที่จะปรับตัวได้นะ โอ้ทำไมรถยาวจังดูดิต่อกันมาเป็นคิวเลย แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราได้สัตว์มาแล้วนะครับหรือว่าเราจะทำเป็นแป้งก็ได้นะผลิตแป้งนะครับซึ่งผมคิดว่าประชากรต้องการแป้งนะครับ ซึ่งก็ต้องทำแบบว่า อันนี้เนาะนี่เห็นไหม โรงโม่แป้งนะครับ 15,000 สร้างเลยแล้วกันนะ เราจะทั้งก็ส่งออกนะครับให้กับเพื่อนบ้านแล้วก็ ทำกินเองทำให้ชาวเมืองด้วย ให้เขามาซื้อประมาณนี้เลย โม่แป้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ชืบ เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่เฮ้ยแกะเฮ้ยมาแล้วทุกคน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแกะมาแล้วเหลือแต่อะไรอะ เหลือแต่วัวนะครับ เย้เราได้แกะมาแล้วทุกคน อ๋อนี่มาหรือยังนะตอนนี้ไปลงโม่แป้งนะครับ โอ้โหรถมันมาใส่ในไซโลเยอะมากนะดูดิ นี่มาจากข้างนอกก็เนี่ยเวดวูดเห็นไหมมันไม่ใช่ของเรานะผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับก็ เสียเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่าเรานำเข้าเยอะมากๆตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้ล่ะเต็มหรือยังอ้อก็ลดมาครึ่งนึงนะ มันก็ทำการส่งไปที่ร้านค้าต่างๆด้วยแหละ ตอนนี้มันต้องการอะไรบ้างนะครับต้องการพื้นที่ ทำ เกี่ยวกับธุรกิจเราก็สร้างให้เรานะร้านหนังสือ3ที่ติดเลยเนี่ย โอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะครับเอาทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe นะครับยังไงก็ไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคนโอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย